สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รวย Channel ในคลิปนะครับ จะเป็นวิธีคิดสูตรปักหลักสิบบนแบบสองตัว ในคลิปนี้ครับผมจะมาคำนวณให้ดูกันพร้อมกับสูตรเก่าสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่นะครับ ก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สูตรเก่า งวดที่แล้วให้ไปที่ เจ็ด กับ เก้า ครับ ผลออก หก แปด เจ็ด สูตรหลักสิบสูตรเก่าสูตรที่ได้เจ็ดกับเก้าเนาะสูตรนี้เข้าตัวเด่นครับหลุดไปที่หลักหน่วยครับออก หก แปด เจ็ด ซึ่งสูตรนี้ก็ยังติดมาอยู่ระหว่างสิบหน่วยครับ ในคลิปนี้ครับผมจะนำสูตรใหม่ มาให้ดูกันเนาะจะเป็นสูตรแบบสองตัวนะสูตรนี้ ซี ดี ห้างวดติดนะครับ ซี ดี งวดที่ห้าที่ผ่านมาเด่นแปดกับหนึ่ง นะครับ ผลออกหก แปด เจ็ดนะครับในคลิปนี้ก็จะมาเทียบไปดูกันสองสูตรนะสูตรใหม่กับสูตรเก่าครับ สูตรใหม่สูตรนี้ครับสถิติงวดแรกที่สูตรนี้เริ่มเดินคือในงวดที่ออก เจ็ดศูนย์ศูนย์ เป็นสูตรหลักสิบที่มาได้เป็นสองตัวเลยครับ ในงวดที่ออก เจ็ดศูนย์ศูนย์ ดินเจ็ดกับศูนย์ เลขเข้าหลักสิบคือเลขศูนย์ครับ มาในตำแหน่งหลักสิบครับถูกเป็น งวดแรกนะครับ สถิติงวดต่อมาในงวดที่สองดินเจ็ดกับศูนย์ผลออกสามเจ็ดเลขที่เข้าหลักสิบคือเลขเจ็ด มาที่ตำแหน่งหลักสิบครับถูกเป็นสองงวด สถิติงวดต่อมาครับในงวดที่สามดินเก้ากับสองครับออกแปดเก้าสี่ เลขที่เข้าหลักสิบคือเลขเก้าครับมาที่ตำแหน่งหลักสิบ สถิติงวดต่อมาครับในงวดที่สี่วันนั้นดินหกกับเก้าออกห้าหกสามเลขที่มาหลักสิบเลขหกนะครับ งวดต่อมาสถิติงวดที่ห้าที่ผ่านมาดินแปดกับหนึ่งครับเลขที่เข้าหลักสิบเลขแปด สูตรนี้เดินมาต่อเนื่องห้างวดติดเลยครับ สถิติงวดนี้เป็นงวดที่หกที่ผมจะมาคำนวณให้ดูกันสำหรับ เอฟ ซี ที่ตามอยู่นะครับพร้อมกับสูตรเก่าที่ทำได้เจ็ดกับเก้านะครับ ทีนี้ผมจะคำนวณให้ดูตั้งแต่งวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับ จะเริ่มคำนวณในงวดที่ออก เจ็ดเจ็ดเก้าครับ สูตรนี้วิธีคิดนำตำแหน่งหลักสิบ จะเริ่มในงวด ประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกแปด ครับ งวดแรกที่สูตรเริ่มเดินจะเป็นในงวดแถวเจ็ดศูนย์ครับ สถิติที่สูตรนี้เดินมา ห้างวดติดนะทีนี้ท่านผู้ชมก็มาลองคำนวณเทียบดูกันว่าสูตรนี้เดินมาห้างวดจริงหรือเปล่านะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะคำนวณเทียบดูตั้งแต่งวดแรกนะที่สูตรนี้เริ่มเดินก็จะเริ่มในงวดเจ็ดเจ็ดเก้าครับ วิธีสูตรนี้ครับนำหลักสิบ บวกด้วยหลักหน่วยครับหลักสิบเป็นเจ็ดหลักหน่วยเป็นเก้าหน่วยล่างคือสามคูณสอง สาม สอง หก แล้วก็นำบวกด้วยห้าคงที่ครับเจ็ดบวกเก้า สิบหก สิบหกบวกหก ยี่สิบสองบวกห้า ยี่สิบเจ็ดงวดแรกดินตัว นะ ดินตัวแรกคือเลขเจ็ดบวกกันได้เลขเจ็ดเนาะทีนี้บวกด้วยสามแต้มเป็นศูนย์ นะครับเจ็ดบวกเก้า สิบหกบวกหก ยี่สิบสอง ยี่สิบเจ็ด ดินตัวแรกได้เลขเจ็ดบวกด้วยสามเป็นศูนย์ ผลออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ครับ สถิติงวดต่อมางวดที่สองครับ นำเลขที่ออกในงวดนี้มาลองตั้งคำนวณเทียบดูครับ นำหลักสิบบวกด้วยหลักหน่วยครับ หน่วยแรกคูณสอง หนึ่งคูณสองเป็นสอง สองบวกด้วยห้าคงที่ครับ ศูนย์บวกสองเป็นสอง สองบวกห้า เป็นเจ็ด บวกไปสามแต้มเป็นศูนย์ ซึ่งสองงวดนี้ได้ผลลัพธ์ ที่ตรงกันนั้นถึงเจ็ดกับศูนย์ผลออกสามเจ็ดเจ็ดนะครับ สถิติงวดต่อมา งวดที่สาม ในงวดที่สามครับถ้าจะสามเจ็ดเจ็ดงวดที่สามออกแปดเก้าสี่นะครับ นำผลที่ออกในงวดนี้มาลองตั้งคำนวณเทียบดูครับ สูตรนี้วิธีที่นำหลักสิบ เป็นเจ็ดบวกด้วยหลักหน่วยเป็นเจ็ดนำเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ บวกด้วยหน่วยล่าง บวกกันสองครั้งมีค่าเป็นศูนย์ สิบสี่บวกศูนย์ ได้สี่นี้บวกด้วยห้าคงที่ได้เก้า ดินตัวแรกได้เลขเก้าบวกด้วยสามได้เป็นสอง งวดที่สามถ้าจะสามเจ็ดเจ็ดออกแปดเก้าสี่ครับ สถิติงวดต่อมางวดที่ สี่งวดนั้นถ้าจะแปดเก้าสี่งวดนั้นออกห้าหกสามครับ นำเลขที่ออกในงวดนี้ มาตั้งคำนวณเทียบดูครับ นำหลักสิบ ไว้หลักหน่วยครับหลักสิบเป็นเก้าหลักหน่วยเป็นสี่ สี่บวกเก้าเป็นสิบสามเป็นเลขสามเนาะ ตัดตัวแรกเอาไว้ครับทีนี้ตัวท้ายเป็นตัวเด่นที่ได้เนาะบวกด้วยหลักหน่วยล่างคูณสอง สี่คูณสองเป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกด้วยห้าคงที่เป็นหก บวกด้วยสามแต้มได้เก้า งวดที่ออกถ้าจะแปดเก้าสี่ออกห้าหกสามครับ สิ่งที่งวดต่อมาถ้าจะห้าหกสามในงวดที่ผ่านมาผลออกหกแปดเจ็ดนะครับงวดที่ห้าที่ผ่านมาสูตรนี้ครับคำนวณออกมา ได้ที่ดินแปดกับหนึ่งครับที่ท่านผู้ชมก็มาลองคำนวณเทียบดูครับ นำผลที่ออกในงวดนี้มาตั้งคำนวณดูครับ สูตรนี้วิธีคิดนำหลักสิบ เป็นหกบวกด้วยหลักหน่วยเป็นหกหลักหน่วยเป็นสามแล้วหกบวกสามได้เก้า หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกหลักหน่วยล่างคูณสอง สองคูณสองเป็นสี่บวกกันครับเก้าบวกสี่ได้สิบสามบวกด้วยเลขคงที่คือห้าครับนำสามบวกห้าอีกทีครับ เป็นแปดชั้นดินตัวแรกที่ได้เลขแปดบวกด้วยสามแต้มเป็นหนึ่ง งวดที่ห้าผลออกหกแปดเจ็ดครับ เลขที่เข้าหลักสิบคือเลขแปด ถูกเป็นห้างวดครับ สีงวดนี้เป็นงวดที่หกนะครับสูตรนี้เป็นสูตรปักหลักสิบบน ดินสองตัวครับ ที่สนใจสูตรนี้ก็มา ลองคำนวณดูครับ นำเลขของงวดนี้ครับ มาตั้งคำนวณได้เลยครับจะเป็นในงวดที่หกแปดเจ็ดนำมาตั้งครับ เลขท้ายสองตัวผลออก สามหกนะครับสูตรนี้วิธีคิดนำหลักสิบ สิบบนบนหนึ่งครั้งสิบบนเป็นแปดเนาะบนหลักหน่วยบน เป็นเจ็ดหน่วยล่างคูณสอง เป็นหกสองสิบสอง นำแปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าเท่ากับห้าเนาะบวกด้วย สองเป็นเจ็ด นำบวกด้วยห้าคงที่อีกครั้งเจ็ดบวกห้าได้สิบสองฉะนั้นวันนี้ดินตัวแรกได้เลขสองบวกแล้วบวกสามแต้มครับ ได้เท่ากับห้า วันนี้ครับหลักสิบบนวันนี้ความน่าจะเป็นนอนดินสองกับห้าครับถ้าสูตรไม่หลุด นะครับคาดว่าน่าจะ มีมาที่หลักสิบงวดนี้ครับ ดินสองกับห้าครับ ก็ดินทั้งสองตัวเลยครับเป็นสูตร ที่มาที่หนึ่งสองตัวครับ วันนี้เป็นงวดที่หกนะครับดินสองกับห้าส่วนสูตรที่ได้เจ็ดกับเก้า สูตรที่ได้เจ็ดกับเก้าสถิติสูตรอันนั้นครับ ในสิบงวดแรกที่ผ่านมาเข้าที่หลักสิบ งวดที่สิบเอ็ดดินเจ็ดกับเก้าครับ สูตรเรียงไปที่หลักหน่วยเนาะออกหก แปด เจ็ด ก็ถือว่ายังเดินดีนะครับสำหรับสูตรนี้ก็ติดมาระหว่างสิบหน่วยครับ เลขที่มาเลขเจ็ดเข้าตัวเด่นเนาะ มาที่หลักหน่วยครับ สูตรนี้เป็นสูตรเดินดีและยาวครับสิบงวดแรกที่ผ่านมาเข้าที่หลักสิบนะครับ ก็จะมีบางงวดที่ติดมาสิบหน่วยครับ งวดที่ออกเบิ้ล นะงวดที่ออกเบิ้ลหามนะครับ ก็จะติดมาที่สิบหน่วยครับ นี่คือสถิติที่สูตรนี้เข้ามาต่อเนื่องเนาะ ครับ ก็เป็นสูตรที่มาได้ถึงสองตัวเลยครับงวดที่ออก แปด หก สามก็ติดมาสองตัวเลยครับเข้าที่ ร้อยสิบนะครับ แล้วงวดที่ออกสองศูนย์เก้าก็ติดมาสองตัวเลยครับ ดินศูนย์กับสองออกสองศูนย์เก้านะครับ ในคลิปนี้ผมจะมา วางไว้ชมกันสองสูตรนะครับสูตรใหม่กับสูตรเก่า สูตรเก่าที่ยังเดินดีก็จะเป็นสูตรนี้ครับดินเจ็ดกับเก้างวดที่ผ่านมานะครับออกหกแปดเจ็ด อ่านี่คือข้อมูลที่ผมให้ไปงวดที่แล้วครับ สูตรนี้ครับวิธีคิดนำหลักแสน บวกกันสองครั้งหลักร้อยบวกกันสองครั้งสิบบนบวกหนึ่งครั้งบวกด้วยหลักสิบครั้งที่หนึ่งนำบวกกันสองครั้งครับบวกด้วยร้อยสิบหน่วยครั้งที่สามแล้วก็นำบวกด้วยสามตรงที่อีกครั้งครับ สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกแปดเป็นสิบสอง สิบสองบวกหก สิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกแปด ยี่สิบเจ็ด บวกสามคงที่เป็นสามสิบตัดตัวนั้นออกไปดินตัวแรกที่ได้คือเลขศูนย์ทีนี้บวกไปสองแต้มครับ ได้ที่สอง ดินที่ศูนย์กับสองวันนี้ นะครับ ศูนย์กับสองวันนี้คาดว่าน่าจะมาที่สิบหน่วยครับ ดินที่สิบหน่วยทั้งวันนี้ นะครับถ้าเราจะยึดตามสถิติที่ศูนย์นี้เข้ามาดินที่สิบหน่วยนะครับวันนี้ ทำได้ศูนย์กับสองส่วนสูตรใหม่นะแบบสองตัว สูตรนี้ งวดใหม่ครับสูตรนี้ ดินสองกับห้าครับ ก็ชนสองนะครับสูตรนี้ได้สองกับห้าครับงวดนี้ ถึงหลักสิบนะครับ ซึ่งสูตรนี้ครับในห้างวดแรกที่ผ่านมายังมีมาอยู่ที่หลักสิบครับ งวดที่หกงวดนี้มาลุ้นครับ ดินสองกับห้าครับ ส่วนสูตรเก่าสถิติงวดนี้เป็นงวดที่สิบสองครับ ในงวดนี้ครับคำนวณออกมาได้เลขเด่นศูนย์กับสอง นะครับ ดินศูนย์กับสองนำสองสูตรนะเทียบชนกัน วันนี้ครับ สองสูตรนะเทียบกัน ชนดินสองครับ นะประมาณนี้ครับนี่คือแนวทางนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ